สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเก็บถั่วกัน อันนี้ถั่วลายเสือจักรพรรดิของสอนแดง กรอบมากเลย ลายเขาสวยดี กินสองคนตำสองสองลูกก็ เต็มจานแล้วค่ะนี่ดู โอ้ดกมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นพวงเลย มันจะพองก่อนนี้ถ้าเรายังไม่เก็บ ถ้าไม่เก็บวันนี้วันหลังกินไม่ได้ โตเร็วมากเลย อวบอวบจ้า มากเลย เก็บข้างนี้ก่อน เก็บข้างนี้มั่งเอ้ยลูกขนาขนาดนี้กำลัง ไปทำอะไรกินดี นี่ค่ะ สวยมากอุ้ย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 ลงมาทั้งหมดเลย โอ้ ยอดลงมา ชุบ ดูพวงนี้ ดกมากเลยค่ะทุกคน นี่จ้ะ ก็พอแล้วนี่ นี่ ไปแล้ววันนี้ ต้นหอมกำลังงาม